สวัสดีจ้า วันนี้พี่ก็จะมาล้างหน้าด้วยสบู่ณดาโสมส้มให้ดูนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังต้องการนะคะ ตัวช่วยล้างหน้าที่ช่วยในเรื่องของเรื่องสิวโดยตรงนะคะ อืม ให้ลดสิวนะคะเพื่อนๆอ่ะก็มาเอาไปใช้ได้เลยนะ สำหรับใช้ตัวไหนอยู่แล้วก็ไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสิวนะคะ มาเอาตัวนี้ไปใช้นะคะ มากกว่าสองเดือนขึ้นไปนะคะ สิวจะยุบฝ้ากระจุดด่างดำจะจางลง แต่เฉพาะคนที่เป็นสิวนะคะ ก็สามวันรู้สึกได้เลยว่าสิวยุบนะคะ หรือหน้าใสหน้าเรียบเนียนขึ้น ฟองของเขาจะนุ่มมากพี่ใช้สบู่มาเยอะทุกยี่ห้อค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะ ฟองนุ่มนะคะ ช่วยในเรื่องของฟื้นฟูผิวบำรุงผิวลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะอ่ะ ของเขามีสารสกัดทั้งหมดแปดชนิดค่ะนะ เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยให้ ใครที่มีหลุมสิวที่กดสิวรอยผิวต่างๆค่ะ เขาก็จะดัน ผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้กับทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ มาหาซื้อไปใช้นะคะ ราคาแค่แปดสิบบาทเองค่ะแปดสิบบาทนี่ถูกมากสำหรับสารสกัดทั้งหมดแปดชนิด มีคอลลาเจน มีกลูต้า มีว่านหางจระเข้ มีส้ม มีแครอททำให้ผิวแข็งแรง ผิวแพ้หน้าแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้จ้ะพี่น้อง อ่ะ แล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่าง มีโสมพันปีนะคะสำหรับใครที่อยากให้ผิวอ่อนเยาว์ลงนะคะ ก็ลองมาต้องลองใช้ด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่าของเขาดีจริงๆนะคะ หนึ่งซองมีสองก้อนแบบนี้ให้จูบใส่กันแบบนี้นะคะอ่ะ อืม นะคะหน้าหลังแล้วหน้ามันๆก็จะใสขึ้นเลยนะคะ ก็นี่ก็ใช้ ก้อนที่สองเนี่ยค่ะ อ่ะใครที่สนใจนะคะ มีรีวิวทางแบรนด์ด้วยนะสองสองเดือนกว่าผิวหน้าดีขึ้น นะไม่ต้องเชื่อลองด้วยตัวเองนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆด้วยจ้า